เสียงธรรม ยามอรุณ วันจันทร์ที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 เช้านี้ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลาของการกลับมาเติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิต ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้นกำเนิดก่อเกิดสรรพธรรม เป็นต้นธาตุต้นธรรม เป็นธรรมธาตุ เป็นอมตะธาตุ ธาตุที่คงที่ ไม่ไหว ไม่ไป ไม่มา ไม่เกิด ไม่ดับ เป็นอสังขตธาตุ เป็นธาตุที่ไม่อาจปรุงแต่ง เป็นสุญญตาธาตุ ธาตุว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน เป็นวิสุทธิธาตุ ธาตุแห่งความบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด เป็นวิญญาณธาตุ ธาตุแห่งธาตุรู้ เป็นนิพพานธาตุ ธาตุแห่งความสุดจบแห่งธรรม หรือที่สุดแห่งทุกข์ เป็นธาตุเริ่มต้นและธาตุที่สุดจบ ทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นจิต ซึ่งไม่มีอาการ แต่ก็สมมุติชื่อตามความหมายนั้นๆ ตามความเป็นจริงนั้นๆ การที่จะรู้แจ้งความเป็นจริงได้ ก็ต้องทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น การที่ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่ไหลหลงไปกับอาการภายนอก คือนอกจากจิต จิตไม่เป็นนามธาตุและรูปธาตุ จิตเป็นธรรมธาตุ เพราะนั้นการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้แจ้งจิต ก็ด้วยการรู้ธรรมธาตุนั่นเอง รู้ความเป็นจริงแห่งธรรมธาตุอันว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธาตุตั้งต้นแห่งธรรม ไม่มีอาการ ไม่ไปไม่มา ไม่เกิดไม่ดับ จึงไม่อาจที่จะรู้แจ้งด้วยความจำ ด้วยความคิด หรือด้วยความรู้ใด แค่อาศัย ความจำความคิดความรู้ ไม่อาจที่จะประจักษ์แจ้งความเป็นจริง คือธรรมธาตุนั้นได้เลย ดังนั้นเราทั้งหลาย ผู้ขวนขวายแสวงหาความเป็นจริง จงทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน รู้แจ้งจิต ก็จะพบความจริง แห่งธรรมทั้งหมด ในความเป็นจริงแห่งธรรมนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัส ชี้ชัด แล้วว่า พระพุทธองค์ จะอุบัติหรือไม่อุบัติก็ตามที ธรรมธาตุนี้ ก็มีอยู่แล้วนั่นเทียว อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จักไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความเป็น อยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นธรรมดา ความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา อิทัปปัจจยตา ความเป็น เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะ ซึ่งธรรมธาตุนั้น อภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวา ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว อาจิกขติเทเสติ ย่อมบอกย่อมแสดง ปัญญเปติปัตตเปติ ย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ วิวรติวิภัชติ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง อุนตานีกโรติ ย่อมกระทำให้เป็น เหมือนการหายของที่ฟั่ม ดังนั้น การที่จะทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน เป็นการตื่นรู้แจ้งความเป็นจริงที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถูกปกปิดด้วยอำนาจ ของอวิชชาปิดบังความจริงไว้ เมื่อทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในก็จะรู้แจ้งความเป็นจริง เต็มหัวใจในความเป็นจริงนั้นๆ โดย เหมือนกับการ หายของที่ ปิดอยู่ หรือเปิดของที่ปิดอยู่ หายของที่ฟั่มอยู่ ให้ประจักษ์แจ้งความเป็นจริงนั้นๆ ก็จะสิ้นสงสัย ก็จะจบสิ้นการศึกษา เป็นการ ยุติการดิ้นรนค้นหาการแสวงหาแห่งความเป็นจริง ได้อย่างท่องแท้แน่นอนเต็มหัวใจ เป็นการพ้นจากทุกข์ เมื่อไม่ดิ้นรน ไม่ทะยานอยากก็พ้นจากความทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิดได้อย่างถ่องแท้แน่นอน ด้วยการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น ดังนั้น จงไม่ไหลหลงออกไปภายนอก แค่ทวนกระแสกลับ ก็คือไม่ไหลหลงนั่นแหละ ก็คือเป็นการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน ก็จะรู้แจ้งความจริง โดยเปรียบเหมือนการประจักษ์แจ้งความจริงที่ถูกปิดไว้ดังที่กล่าว พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเหมือนการหายของที่คว่ำ เหมือนกับการเปิดของที่ปิดอยู่ ให้ประจักษ์ชัดความเป็นจริง โดยไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก เพราะของที่คว่ำอยู่นั้น เมื่อหายขึ้นมาก็จะเห็นความเป็นจริงที่ถูกปกปิดไว้ด้วยการคว่ำไว้ หรือเปิดของที่ปิดอยู่ หายของที่คว่ำอยู่ ให้ประจักษ์แจ้งกับความเป็นจริง โดยอาการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น ก็จะสิ้นสุดยุติการเรียนรู้การศึกษา หมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิด ได้อย่างถ่องแท้แน่นอน เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้อย่างถาวร เป็นความยุติ เป็นการสิ้นสุด เป็นการสมบูรณ์พร้อมแห่งธรรมทั้งหมด ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด พร้อมพรั่งด้วยองค์ความรู้อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด โดยการให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ ต่อสรรพดวงจิตดวงวิญญาณ แผ่ออกไปให้ไพศาลประจักษ์แจ้งต่อความเป็นจริงเต็มหัวใจ ทำลายอวิชชาคือความมืดมิดให้มลายหายสิ้นไป ประจักษ์แจ้งความจริงเต็มหัวใจ จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิด ได้อย่างเต็มหัวใจ ไม่มีอะไรปิดบังได้อีก เป็นความตื่นรู้ที่อิสระ ไม่มีหลับไหลหลงไปกับวัฏฏะทุกข์อีกแล้ว เรียกว่าพ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิด เมื่อพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้แล้ว จงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะมาเถิด มาช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมด ที่เป็นสัจจะหนึ่งเดียวกัน เพื่อที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้หมดไม่เหลือ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ เป็นการปิดวัฏฏะทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้ เป็นการทำหน้าที่อันงดงามครั้งสุดท้าย ไปด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ